ลมแรงล้อคือสงสาร
สวัสดีครับนี่คือภาพบรรยากาศในงานหัวหินไบค์วีค ครั้งที่ 9 นะครับ
ไอ้
คำที่
สวัสดีครับ เราทีมงาน บิ๊กมอครับบิ๊กมอหลังสวนครับเบกเจอร์
อ่
เบกเจอร์ มอ
กรุบกริบกรุบกริบ ดูหน้าเขาค่ะ นี่ครับ ไม่ได้เราอย่างนี้
บิ๊กมอครับบิ๊กมอเบกเจอร์
กรุบกริบครับกรุบกริบเอาหมดแล้วคนนี้ เอากรุบกริบกรุบกริบที่ในงานครับเริ่มเมาแล้วตอนนี้ครับ
วันนี้เราโซเซลแซมวันนี้ไม่ได้ปวดเยี่ยวนะครับแต่วันนี้มาเที่ยวกัน
ไม่เคยลืมเลือน ย้ำเตือนใจรอ จะคืนมาพอ บอกเดียวตัดเธอ ชายน้ำเค็ม ที่เข้มได้การ
โอ้ยเราเพิ่งได้แขวดอกหรือว่าล่อ
รัก
จะใส่แหวนให้รับตา เอาสวัสดีครับ
เต้น ก็ได้มาไง
ฮะ
ก็ได้มาไง
กรุบกริบ
ไปเนี่ย ไปนี่ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ ไปนี่ ไปตาดิ
เดี๋ยว
น้อง น้องนะน้องยังไม่นอนนะการบ้านทำหรือยังเฟซบุ๊กอ่ะกดไลค์อ่ะ ก็จะสอนให้ตังค์มาสร้าง
ตรวจเยี่ยวหน่อยไหมคนนี้ไม่นอนอ่ะตรวจเยี่ยวก่อนไหม
ตาฟ้า เดียวกันไกลแสนฝันยังมี เราเสมอคนดี เมื่อมีใจผูกพัน สงคราม
ได้เวลาอัพนะ
ยังคงแม่นมน้อยตา ยังทราบซึ้งว่าที่เราสองสัญญา